คอเลสติ เอ็มเอ็กซ์ อาหารเสริมลดคอเลสเตอรอลจากนูสกิน เคยกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลสูงกันบ้างไหม รู้หรือไม่ว่าคอเลสเตอรอลที่สูงเกินไปอาจส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้ วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆมาแนะนำคอเลสติ เอ็มเอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากนูสกินที่ผ่านการรับรองทางวิทยาศาสตร์ พิสูจน์แล้วว่าช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล บำรุงหัวใจและดูแลระบบหลอดเลือดให้แข็งแรง ข้าวยีสต์แดงใช้มานานกว่า 2,000 ปีในประเทศจีนเพื่อบำรุงสุขภาพในตำรายาแผนจีนโบราณ ใช้ข้าวยีสต์แดงรักษาโรคระบบย่อยอาหาร ปัจจุบันข้าวยีสต์แดงได้รับความนิยมในฐานะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อลดคอเลสเตอรอลข้าวที่ผ่านกระบวนการหมักกับยีสต์ชนิดพิเศษ ยีสต์นี้จะสร้างสารสีแดงที่เรียกว่าโมนาโคลินเคซึ่งมีโครงสร้างคล้ายกับยาสเตตินยาที่ใช้ลดคอเลสเตอรอล คอเลส เอ็มเอ็กซ์ ช่วยอะไรบ้าง ลดคอเลสเตอรอลชนิดเลว LDL ตัวการร้ายที่ทำให้หลอดเลือดอุดตันเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ตัวช่วยดูแลหัวใจให้แข็งแรง บำรุงหัวใจ ทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกลดความดันโลหิต ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ส่วนผสมจากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อร่างกายลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลว LDL เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ส่งเสริมสุขภาพหัวใจส่งเสริมสุขภาพหลอดเลือดสารสกัดโมโนโคลิน เคยับยั้งเอนไซม์ HMG Company A Reductase ควบคุมการสร้างคอเลสเตอรอล ผลวิจัยรองรับลดคอเลสเตอรอลรวมลงต่ำกว่า 230 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ไตรกลีเซอไรด์ต่ำกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ปลอดภัยสกัดจากธรรมชาติเหมาะกับผู้ที่มีคอเลสเตอรอลสูง ผู้ที่มีความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด สนใจสินค้าคลอเลติ เอ็มเอ็กซ์ นูสกิน add ไลน์ @theeratraveller ขอบคุณค่ะ